มีคนเคยถามครูเคทว่าครูเคท contour หน้ายังไงครูเคทไม่ทำเลยเหรอไม่ค่อยเห็นเลยคำตอบคือเคยพยายามทำหลายครั้งแล้วถ้าเกิดด้วยตัวเองนะแบบการดำเนินชีวิตวันปกติทั่วๆไปของครูเคทเนี่ยเคทไม่ contour หน้านะทุกคน ไม่เคยเลยแต่ว่าครูเคทจะใส่ไฮไลท์นิดนึงบางทีไฮไลท์มันก็ทำให้หน้ามันดูแบบเนี่ยครูเคทใส่ไฮไลท์เนี่ยมันก็ทำให้หน้ามันดูฉ่ำวาวขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้ใส่เยอะแค่นี้เองเหตุผลที่ครูเคทไม่ลง contour อันที่หนึ่งเลยนะครูเคทเคยไปฟังบ๊อบบี้บราวน์ บ๊อบบี้บราวน์บอกว่าหน้าคุณมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ รูปหน้าคุณมันไม่ได้ผิดปกติคุณไม่จำเป็นต้อง contour เพราะว่าการ contour มันก็อาจจะทำให้หน้าดูเลอะดูไม่ใส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ไม่ได้ออกมาต่อต้านการ contour หน้านะแค่อยากออกมาตอบคำถามแล้วก็ถ้าเกิดวิธีนี้มันดีก็มันก็จะช่วยลดทอนการแต่งหน้าคุณได้แบบมากๆเลยนะอันที่สองคือที่ครูเคทไม่ contour หน้าเพราะว่าการ contour หน้าเนี่ยครูเคทเข้าใจนะว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจากการถ่ายหนังหรือถ่ายละครสมัยก่อนที่เขาเป็นแบบจอทีวีอ่ะแล้วก็ต้องอาศัยการ contour หน้าชัดๆเพื่อเวลาออกกล้องอ่ะจะได้เห็นโครงหน้าชัดๆเห็นจมูกชัดๆกล้องสมัยก่อนมันไม่ได้เป็น Full HD แบบนี้ไงเพราะฉะนั้นเวลาที่ออกโทรทัศน์มันจะทำให้หน้าดูแบนก็เลยต้องใช้เทคนิคพวกนี้เข้ามาช่วยครูเคทก็เลยรู้สึกว่าในชีวิตประจำวันมันไม่จำเป็นอ่ะเพราะเวลาเราเจอกันอย่างเงี้ยเราเจอกันต่อหน้าอย่างเงี้ยนึกออกว่า face to face อ่ะมันแบบมันไม่จำเป็นต้อง contour เนาะมันก็ เห็นหน้าแบบนี้มันก็โอเคนะ <laughs> หรือจะมีใครมาเจอครูเคทแล้วแบบเฮ้ยครูเคทไม่มีดั้งฉันไม่อยากยุ่งด้วยหรือครูเคทกรอบหน้าไม่ชัดมีเหนียงฉันไม่อยากคุยด้วยมันไม่น่าจะมีคนแบบนั้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นความชอบส่วนตัวนะจ้าทุกคนใครไม่ชอบแนวนี้ครูเคทไม่ได้ว่าแล้วครูเคทก็ไม่ได้ว่าคนที่แบบชอบแต่งหน้าเยอะๆคือเขาชอบความแฟนซีมันก็จะมีหลายคนเหมือนกับบางคนชอบรถสีแดง บางคนชอบรถสีขาวบางคนชอบอะไรพื้นๆบ้านแต่งเป็นมินิมอลบางคนต้องแบบจัดเต็มบ้านแบบหรูหราบางคนชอบเสื้อผ้าสีสันบางคนชอบก๋วยเตี๋ยวเผ็ดบางคนไม่ชอบปรุง เวลาครูเคทออกมาสอนนะที่เป็นสไตล์ครูเคทอะจะไปตีความนะว่าครูเคทว่าคนอื่นว่าคนอื่นนะนี่ไม่เป็นเหมือนครูเคทอะผิดไม่ใช่ ครูเคทก็แค่ช่วยผู้หญิงกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เป็นเหมือนครูเคทแบบผู้หญิงที่แบบดูเรียบๆดูเรียบร้อยชอบเกี๊ยมอีน้ำแบบไม่ปรุง <laughs> กระเทียมเจียวไม่ใส่พริกไทยไม่เอานี่ครูเคทไปแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วแต่งหน้าเรียบๆ everyday look ของครูเคทนะจ๊ะใครชอบแนวนี้ก็กดติดตามไลค์กดหัวใจให้ได้แล้วเจอกันบ๊ายบาย